วันนี้นะครับเป็นไปตามคาดครับสวในระดับจังหวัดของเชียงใหม่คุณสมชายวงษ์สวัสดิ์ครับอดีตนายกรัฐมนตรีผ่านเข้ารอบครับเป็นตัวแทนสวจังหวัดเชียงใหม่เข้าสู่การเลือกตั้งในระดับประเทศครับ ซึ่งต้องบอกว่าสนามเชียงใหม่นะครับก็เรื่องหนึ่งเนอะแต่สนามกรุงเทพเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่น่าจับตาครับเพราะว่าสนามกรุงเทพเนี่ยเรียกว่าหินพอสมควรครับ ก็หลายคนก็พลาดหวังนะครับในการเลือกในระดับจังหวัดครับไม่ว่าจะเป็นคุณสันทนาประยูรรัตน์ครับนายแพทย์เหรียญทองคุณสมชัยศรีสุทธิยากรครับหรือคุณสนธิยาสวัสดี หรือแม้กระทั่งคุณตะนารากรก็ไม่ได้ผ่านเข้ารอบไปเลือกในระดับประเทศครับ ซึ่งพอชนกันมากๆคะแนนเท่ากันเขาจะมีการให้จับฉลากนะครับบางท่านก็อยากจะสละสิทธิ์นะครับแต่ว่าก็ ไม่ได้สละนะก็จับจับไปก็ได้บ้างเข้าบ้างไม่เข้าบ้างอ่ะก็ต้องจับตาดูนะครับว่าในวันอาทิตย์หน้าเนี่ยใครจะเข้ารอบในระดับประเทศนะครับเป็นตัวจริงของการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นการเลือกแบบใหม่แบบสับเหลือเกินนะสวชุดนี้นะครับก็จะมีวาระอยู่นะครับสี่ปีในส่วนของสภาสูง อย่างไรก็ตามครับก็ต้องจับตาดูอีกเช่นเดียวกันครับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะชี้ขาดเรื่องของกฎหมายการเลือกตั้งของสวเนี่ยยังไงบ้างนะครับก็ต้องดูเนาะว่า จะยังไงต่ออ่ะก็ลุ้นๆกันต่อ